วันไกลไม่มีภาพมายา เราพูดจาด้วยภาษาจริงใจ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้พ่อ
ไปไหน
เอาคุณหนู
แล้วแล้วนายนมเย็นแล้วแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้แล้วลูก แล้วมาเอาผ้าแล้วแล้วนายนมเย็นแล้ว
เฮ้ยชมพู่
เฮ้ย
ฉันดูหัวใจของน้องอยู่นี่แล้วจ้า
คิดเหรอ ว่าฉันจะยอมแพ้ เฮ้ย เฮ้ย
ใครที่คว้าผ้าจากมือไอ้ชมพู่ได้ก่อนคนนั้นเป็นฝ่ายชนะครับ
เฮ้ย
เร็วน้ำเย็นแล้วแล้วจะถึงแล้ว
ชมพู่รอพี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่จะไปหาสวัสดีจ้า
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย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 เครื่องเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร
เฮ้ย รถเองเป็นไรไว้เนาะ
เป็นอะไรเฮ้ยเครื่องดับอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเครื่องดับแล้วเนี่ยทำไมอ่ะ
พี่น้องครับสงสัยรถไถจะเร่งเครื่องมากไปตอนนี้เครื่องคงพังแล้วครับพี่น้อง
มีลุ้นมีลุ้น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วแล้วคันนี้แล้วแล้วถึงแล้วอีกนิดเดียว
เฮ้ย วีแตกแล้วเหรอวะ
เฮ้ย
ไอ้พี่ตุ้ยยังไม่เข้าเส้นชัย
เฮ้ย
ไอ้ปลอดพี่ตุ้ย
แล้วนายที่คงแล้วแล้วคันนี้แล้วลูก แล้ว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 เดียวแล้วคันนี้
เฮ้ย
ไม่อยากจะเชื่อและผู้ที่ชนะการแข่งขันไถนาครั้งนี้ได้แก่คุณอธิคมและควายฮันนี่ครับพี่น้อง
พี่ตุ้ยอยู่ไหนพี่ตุ้ยอยู่ไหนมันอยู่ในเส้นชัยแล้ว
เชียร์ผมสุดใจเลยหรือเปล่า
ใครเชียร์นายไม่มี
รายการนี้ ผมได้ยินเสียงเชียร์คุณตลอดเลยนะ ผมเป็นห่วงว่าผมจะแพ้ละสิ เป็นไงผมเก่งไหม
โชคช่วยละสิไม่ว่าอย่าเพิ่งทำมันได้ใจเลย
ก็มีเดิมพันที่หัวใจ แล้วผมได้ใจคุณหรือเปล่า
พ่อ
เก็บชัยชนะครั้งนี้เอาไว้ ผมให้คุณเก็บไว้ด้วยคุณนะ
เอามา
ตอบผมก่อนสิ ว่าผมได้ใจคุณหรือเปล่า
ไอ้เราไม่รักดี แกทำฉันขายหน้าหรือวะเนี่ยฮะตบตีตบตีน้ำมันก็ได้หมดกันตอนนี้อีกเฮ้ย คอยดูฉันจะเผาแก อย่าอยู่เลย เฮ้ย ไป
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยเฮ้ย ชมพู่ คุณเป็นอะไรเปล่า
ไม่เป็นไรอ่ะ
พ่อจ๋าช่วยหนูด้วยพ่อครับ เฮ้ยเจรัตนาช่วยหนูด้วย เบลลาบูนช่วยพี่ด้วย
เอาละเอาละครับพ่อแม่พี่น้อง อันดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณนายรำพึงออกมามอบรางวัลเพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ชนะด้วยครับ เชิญมอบเลยครับ
เอาปรบมือให้ผู้ชนะหน่อย
ขอเชิญที่สองออกมามอบรางวัลด้วยครับ
รับรับ
รับเร็ว
พ่อหนูแพ้ควายหนูแพ้ควายจริงๆอะพ่อ หนูว่าไม่ขอรับรางวัลแพ้ควายหรอกครับ
โอ้โหนี่ไอ้เนาะ รางวัลที่สองมันก็เป็นรางวัลนะเว้ย
เฮ้ย
มา
แข่งกันอยู่สองตัวที่สองก็คือที่โหลแล้วเว้ยไอ้ทุย
ก็มีน้ำใจนักกีฬาหน่อยดิวะที่สองก็ที่สอง
ไปรับรางวัลเนี่ยให้มันภูมิใจหรอก
มีขาวนหัวเนี่ยไม่ต้องกลัวถูกประจานว่าโง่หรอก
พ่อผู้แฟนหนูอ่ะเขาว่าหนูว่าหนูเนี่ยเป็นควายอีกแล้วอ่ะ
เป็นควายไม่ดีตรงไหนก็เพิ่งชนะไปเห็นเห็น
ใช้รถขายน้ำมันหมดรถก็ไม่วิ่ง ควายสิ วิ่งได้แต่ไม่มีน้ำมัน
Josh what do you say?
ชนะ เซเว่นอัพ
โอ้โหพ่อฉันเอาต่างหากแล้วครับ
พวกดักดาน คนกับควายทำนาภาษาบ้านนอก วัวแต่ร้อยควายสนสะพายเมื่อไหร่จะรวยสักทีวะ
พูดดี อายพูดดี
อยู่ไปก็อายเข้าป่าพวกเรากลับไว้
โอ้ยพูดดีแล้ว
ไป
นี่แวะทุกคนดูไว้เลยนี่ เพราะความอยากชนะเพราะความโลภแท้ๆเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าไอ้พวกไม่รู้จักพอเพียง
ใช่ ใช่ครับ
คุณเกษมพูดจารักษาคอนเซ็ปต์หน่อย เราน่ะคนเมืองไฮโซไร้ธรรมะเข้าใจ
ยาแม่คนกรุง
จริงๆแล้วเนี่ยนะมันจะรวยจะจนมันอยู่ที่ความพอใจไหมลูก นะ
ใช่ครับ เทคโนโลยีนะครับถ้าเราใช้ในทางที่ผิดเนี่ยก็ทำให้เกิดโทษได้ สู้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเรื่องในสิ่งที่เหมาะสมเนี่ยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยลองใช้ดูนะครับ
เอาแล้วครับพี่น้องครับทีเนี้ยใครสนใจที่จะสมัครเข้าโครงการอยู่อย่างพอเพียงตามกำนันแหนบทองมาทางนี้เลยครับ
ไป ไปโน่นไป ใครอยากเรียนรู้ไปทางนู้นเลย ดูถ้วย
เรื่องอะไรไม่รู้แล้วรู้แต่ไม่ขายหน้าแม่ ดีจังเลยนะจ๊ะป้า
นั่นสิ เห็นอย่างนี้แล้วสบายใจจริง
นี่โต้งเดี๋ยวเองเฝ้าต้นทางไว้นะเว้ย
เอาอีกแล้วจะอาบน้ำที่ไหนให้เฝ้าทุกทีเลย พี่ตอนเด็กเรายังอาบกันได้เลยทำไมโตมาอาบกันไม่ได้อะ
ก็นั่นน่ะมันตอนเด็กๆเนี่ยโตแล้วเข้าใจ
เอานะฉันไม่แอบดูหรอกโหตากลมผมสั้นอย่างพี่ไม่เป๊กไม่เป๊ก อย่างฉันเนี่ยนะมันต้องสาวสวยหมวยเอ็กบลึม อย่างต่ำในสูงร้อยเจ็ดสิบห้านี่ไล่เรียกกันเลย
เหรอสูงไล่เรียกกันเลยอืมเธอหน้าเฝ้าต้นทางไว้เถอะอย่าให้ใครมารบกวนนะไม่งั้นเองอ่ะ
จ้า เออ แหมคิดว่าหุ่นตัวเองมีคนอยากดูนะเหรอโอ้ยสวยใจอ่ะคือ ฉันน่ะไม่อยากดูคนหนึ่ง กินมะขามมันกว่าเยอะ จี๊ดกว่าเยอะ
ถ้าสูตรดั้งเดิมต้นตำรับเลยไอ้นี่จระเข้เอาทาเข้าไปทาเข้าไปจะได้หายพองเอาอย่าง
เฮ้ย นี่แกใช้มือโดนใช้เท้าทำแผลให้กับข้าวะเนี่ยฮะ
โอ้โหโอ้โหพูดอย่างนี้น้อยใจเนี่ย ลูกพี่อ่ะ
ทำไมอีกอ่ะ
นี่ฉันผู้ชายอกสามศอกนะครับจะให้มือเบาเหมือนสาวๆได้ยังไงลูกพี่
เออนั่นสิวะ ทำไมข้าเนี่ยไม่ไปหาน้องชมพู่สุดรักของข้ามาบอกน้องชมพู่ว่าชมพู่จ๊ะพี่เจ็บจังเลยอ่ะทำแผลให้หน่อยสิ
แหม ลูกพี่นี่สุดยอดจริงๆนะครับนอกจากจะได้คะแนนแพ้แล้วอ่ะลูกพี่นี่ยังจะได้คะแนนว่าโง่ โง่โง่ ยิ่งกว่าควายอีกครับลูกพี่
หวาน
ครับ
หันหลังมานี่สิจ๊ะ
ลูกพี่อ่ะมันจะดีเหรอฉันผู้ชายนะไม่ใช่เกย์อ่ะ
เฮ้ย มีสาวมาพอดีเลยเว้ย
พูดจริงปะเนี่ย
จริงดิโอ้โหสาวสวยเลยสาวไหนลูกพี่สาวอยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าเข้ามานะ
ไอ้โง่เอ้ยเขาเรียกว่าคนแดนความสงสารต่างหากล่ะเข้าใจปะเนี่ย
นี่ไหม
เฮ้ย คุณอะไรก่อน จะไปไหน
อ้าวทำไมล่ะนี่ถ้าจะพาฮันนี่เนี่ยเขาไปเล่นน้ำหน่อย
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้
อ้าว ทำไมล่ะ
ลูกพี่สั่งให้ฉันเฝ้าต้นทางอยู่ใครก็ไปไม่ได้
ต้นทางเหรอ
ใช่ พี่ผู้อาบน้ำอยู่ฮะถ้าใครผ่าน